องค์หญิงตัวประกันระหว่างแคว้น ฮองเฮาที่ถูกทิ้งขว้างไว้ในตำหนักเย็น ทั้งสองฐานะนี้ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนได้ครอบครอง ก็คงต้องขนหัวลุกด้วยกันทั้งนั้น แต่ซางหลิง นางเอกของเราเหมารวบทั้งสองตำแหน่งในคราวเดียวไปแบบงงๆ เรื่องมีอยู่ว่า ซางหลิงกำลังช่วยเพื่อนรัก ต่อยตีกับกลุ่มแฟนเก่า ที่หักอกเพื่อนของเธออย่างเอาเป็นเอาตาย จนตัวเองตกตึก ทว่าไม่ตกเปล่า เธอดันมือไว คว้าร่างพี่หล่อขั้นเทพ ชายหนุ่ม หนึ่งในกลุ่มที่กำลังมีเรื่องกับพวกเธอเอาไว้ได้ ทำให้ทั้งสองต้องดิ่งนรกลงมาพร้อมกัน ทั้งคู่จะตายก็ไม่ตาย จะรอดก็ไม่รอด เรื่องยุ่งๆทั้งหลายเลยเกิดขึ้นหลังจากนั้น เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่แปลกไปอีกเรื่องหนึ่ง เพราะพระเอกกับนางเอกดันย้อนอดีตกลับมาพร้อมกัน ภาษาพูดคุยระหว่างพวกเขาจึงค่อนข้างทันสมัย เน้นไปในแนวจิกกัด พ่อแง่แม่งอน ทั้งๆที่ทะเลาะกันจะแย่ แต่ทั้งคู่จำต้องร่วมมือกัน เพื่อหาทางเอาตัวรอดในวังหลัง ที่ชิงดีชิงเด่นกันอย่างดุเดือด คู่ร้ายแสนรัก บทนำ ซางหลินคาดไม่ถึงว่าอนาคตของเธอกลับต้องมามอดไหม้ด้วยมือของเกาเสี่ยวซือ ในฐานะเพื่อนรักเพื่อนตาย หลังจากรู้ว่ายายเกาเสี่ยวซือถูกแฟนหนุ่มหักหลัง ซางหลินก็ติดตามเพื่อนรัก บุกเข้าไปในบ้านแฟนเก่า อย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง เพื่อทวงความเป็นธรรมแทนเพื่อน ประตูนิรภัยถูกถีบ จนกระแทกกำแพง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แสดงให้เห็นแรงอาฆาตอันหนักหน่วงของเกาเสี่ยวซือ สองสาวบุกตรงเข้าไปในห้องรับแขก เห็นไอ้ชั่วจอมปิ้นป้อน ยืนอยู่ข้างโซฟาตามคาด กำลังก้มหน้าลง พูดอะไรบางอย่างกับชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆ ซางหลินที่กำลังของขึ้น ยังพอมีเวลาชายตามองเพื่อนของไอ้ชั่วแวบหนึ่ง แต่ก็เห็นได้ไม่ชัดนักหรอก รู้แต่ว่าเขากำลังนั่งเอนหลังพิงโซฟา ท่าทางสบายๆ สงสัยเกาเสี่ยวซือ คิดว่าตัวเองกำลังอยู่ในฉากหนังกังฟู เลยนึกแต่จะแก้แค้น เธอแผดเสียงตะโกนดังสนั่นออกไป ไอ้คนชั่ว ฉันจะมาเอาชีวิตแก ว่าแล้วก็กระโจนเข้าไปข้างหน้าอย่างเกรี้ยวกราด ชายชั่วยังไม่ทันตั้งตัว พริบตาเดียวก็ถูกเกาเสี่ยวซือจับกดลงกับพื้น ตอนแรก ซางหลินยังคิดว่าตัวเองจะต้องแสดงสุนทรพจน์ ที่ฟังแล้วฮึกเหิมจริงจัง เพื่อข่มขวัญชายชั่วเสียหน่อย ใครจะไปคิดว่าสถานการณ์ตรงหน้ากลับรุนแรงกว่าที่คาด เพื่อนของเธอทำศึกหนักหน่วงอย่างกับหน่วยรบมอสโก ส่วนฝ่ายโน้นก็สวนกลับทันควัน รวดเร็ว ไม่ต่างจากปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ด สองฝ่ายประจันหน้ากันอย่างมาดร้าย เธออดละอายใจไม่ได้ว่าตัวเองต่างหากที่ไร้ความสามารถในการศึกครั้งนี้ ไม่คู่ควรติดตามเพื่อนรักออกรบเอาเสียเลย ซางหลินถกแขนเสื้อได้ ก็ปรี่เข้าไปเสริมทัพทันที ผู้ชายซึ่งเดิมทีนั่งอยู่บนโซฟาเงียบๆ พอเห็นว่าไอ้ชั่วเพื่อนรักกำลังตกเป็นรอง ถูกนางมารร้ายคลุ้มคลั่งคร่อมทับร่าง ซ้ำยังเห็นซางหลินถกแขนเสื้อบุกเข้ามาอีกคน จึงกระโจนเข้ามาร่วมวงด้วยอย่างเสียไม่ได้ เขาคว้าข้อมือของซางหลินมาบีบเอาไว้แน่น ซางหลินสาดสายตากลับไปอย่างเกรี้ยวกราด ทำให้เห็นใบหน้าชายผู้นั้นถนัดถนีขึ้น หลายครั้งที่ซางหลินมักชมเชยตนเองว่าเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนฝูง ชนิดไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งสิ้น และในตอนนี้ก็เช่นกัน เธอต้องเผชิญกับใบหน้าของพี่หล่อขั้นเทพ แล้วยังสามารถคำรามอย่างกราดเกรี้ยว ราวกับเทพฤทธิ์พิชิตมารออกมาได้ นับว่าเก่งจริงๆ สารเลวเอ้ย ปล่อยมือฉัน ประโยคนี้คงสามารถอธิบายความมีน้ำใจของเธอได้ชัดเจนแล้วนะ พี่หล่อขั้นเทพขมวดคิ้วแน่น ไม่ยอมปล่อยมือแม้แต่น้อย พวกเธอเป็นใคร นึกจะบุกเข้าห้องคนอื่น ก็ทำได้โดยพลการอย่างนี้หรือ ตาบอดหรือไง ไม่เห็นหรอ ว่าจอมยุทธหญิงกำลังทวงความเป็นธรรมแทนฟ้าดินอยู่ ซางหลินคำรามด้วยโทสะ เพื่อนรักนายทำตัวชั่วๆกับคู่หูของฉัน พวกฉันถึงต้องมาทวงแค้น พี่หล่อขั้นเทพหรี่ตาเพ่งมองสนามรบ และปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดเบื้องหน้า ก่อนจะหันมามองซางหลิน แล้วส่งยิ้มร้ายกาจ อ้อ ผู้หญิงคนนั้นคือแม่เสือสาวแฟนของอาจิน แล้วเธอก็คือ คู่หูผู้คุมกฎเหล็กสินะ คู่หูผู้คุมกฎเหล็ก พอสี่คำนี้หลุดออกมา ซางหลินก็เบิกตาโพง ฉายาสวรรค์พิฆาตของเธอ เล็ดลอดออกมาให้คนอื่นรับรู้ได้อย่างไรกัน ไอ้โจจิ้นสารเลวนั่น นินทาอะไรเธอให้คนอื่นฟังบ้าง ถ้าบอกว่าเมื่อครู่เธอพอจะรู้สึกวาบหวามกับพี่หล่อขั้นเทพคนนี้บ้าง ก็คงจะไม่ผิดนัก แต่ตอนนี้มันหายวับไปกับตา ประสาทสัมผัสทั้งหกของเธอ นิ่งสงบรวดเร็ว เสียยิ่งกว่าสุดยอดนักบวชที่บำเพ็ญตบะมา60 ปีเสียอีก เธอยกเท้าขึ้นสูงอย่างเกรี้ยวกราด ปราศจากความลังเลแม้แต่น้อย รองเท้าส้นแหลมสูง ราวกับตะปู บดขยี้ลงตรงหลังเท้าของเขาอย่างดุดัน พี่หล่อขั้นเทพ เจ็บเข้ากระดองใจ แรงบีบที่มือจึงคลายออก ซางหลินอาศัยจังหวะนี้ ดิ้นรนจนหลุดจากพันธนาการ โถ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับซือเจ๊ หญิงสาวเอ่ยเสียงเยือกเย็น หันหลังได้ก็คิดจะไปช่วยเกาเสี่ยวซือที่อยู่อีกด้าน ครั้นกว่าตามองก็ต้องตกตะลึง เกาเสี่ยวซือซึ่งเดิมทีเต็มไปด้วยจิตสังหาร และโจจิ้นที่กำลังแหกปากร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสาร กลับกลิ้งไปตามระเบียงทั้งคู่ ระเบียงของบ้านหลังนี้ติดหน้าต่างยาวจรดพื้น ชนิดบานพับเปิดปิดได้ มีซี่ลูกกรงเหล็กสูงแค่ขาอ่อนกั้นอยู่เพียงแถวเดียว ตอนนี้หน้าต่างบานหนึ่งกำลังเปิดอ้า ถ้าไม่ระวังต้องตกลงไปข้างล่างแน่ ซางหลินเห็นสองคนนั้นกำลังโรมรันพันตูอย่างถึงพริกถึงขิง หัวใจของเธอตอนนี้ไม่ต่างจากกางเกงในผู้ชายที่ตากโตงเตงสะบัดตามแรงลมอยู่นอกระเบียง สั่นกระพือไม่หยุด คุณพระช่วย จะเอากันถึงตายเลยหรือไง ซางหลินตะโกนก่นด่าออกมาประโยคหนึ่ง เดินไม่กี่ก้าวก็บุกไปถึงระเบียง เปลี่ยนความคิดจากกองหนุนเป็นหน่วยกู้ภัยในฉับพลัน เสี่ยวซือ เสี่ยวซือ ใจเย็นหน่อย ถ้าจะตี พวกเราไปตีกันข้างใน ตรงนี้มันอันตราย ซางหลิน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เห็นได้ชัดว่าเกาเสี่ยวซือกำลังเลือดขึ้นหน้า วันนี้ฉันตายก็ได้ แต่ต้องลากไอ้ชั่วนี่ลงนรกไปด้วยกัน ไม่คุ้มหรอก ตกลงไปตายน่ะเรื่องเล็ก แต่เสียหน้าน่ะสิเรื่องใหญ่ ถ้าพวกเธอตกลงไปพร้อมกัน คนอื่นจะต้องคิดว่า เธอฆ่าตัวตายเพื่อความรักแน่ๆ เธอฉลาดมาตลอด จะมาตกม้าตายเอาตอนนี้ไม่ได้นะ ซางหลินพยายามตะโกน โน้มน้าวอย่างจริงจัง แต่จะทำยังไงดี เวลาเกาเสี่ยวซือบันดาลโทสะ อะไรก็ไม่ฟังทั้งนั้น ซางหลินที่ยืนอยู่ด้านข้าง ยังไม่ละความพยายาม เกาเสี่ยวซือ ซึ่งกำลังโกรธจัด ขยับตัวปัดมือ ที่ยื่นเข้ามาของเพื่อนรักเต็มแรง ซางหลินที่ยืนไม่มั่นคงนัก จึงหงายหลังไปด้านหลัง ก่อนจะร่วงผอยออกไปนอกหน้าต่างบานใหญ่ ที่เปิดอ้าอย่างไม่ทันตั้งตัว วินาทีนั้น ซางหลินไขว่คว้าวัตถุใกล้ตัว ชนิดไม่สนใจสิ่งใด นั่นคือ มือของพี่หล่อขั้นเทพ สุดท้ายทั้งสองก็ตกลงไปพร้อมกัน ก่อนจะสิ้นสติ ความคิดสุดท้ายของซางหลินก็คือ เออดี คราวนี้คนที่ตกม้าตายกลับเป็นฉันเอง ซางหลินตื่นขึ้น ท่ามกลางเสียงร้องไห้ดังระงม หญิงสาวรู้สึกปวดศีรษะ ร่างกายไม่หลงเหลือเรี่ยวแรงแม้แต่น้อย อยากเพียงปิดเปลือกตา แล้วนอนต่อไป แต่เสียงนั้นกลับไม่ยอมให้เธอหลับได้ลง ยังคงร้องคร่ำครวญ ราวกับเพลงพื้นบ้านของชาวเขา ที่ยิ่งขับขานก็ยิ่งไล่สูงขึ้นไปทุกที องค์หญิง องค์หญิงทรงฟื้นสิเพคะ หากทรงเป็นอะไรไป หม่อมฉันคงไม่มีหน้าอยู่ต่ออีกแล้ว ซางหลินนึกโมโหขึ้นมาจึงลืมตาโพง มองเห็นดวงหน้าน้อยๆอาบน้ำตาของเด็กสาวอายุประมาณ 13 ถึง 14 ปีนางหนึ่ง สวมเสื้อและกระโปรงตัวยาวสีชมพู ส่วนผมนั้นก้าวมวยขึ้น ซางหลินเรียนจบมหาวิทยาลัยเอกประวัติศาสตร์ รู้ดีว่านั่นเป็นทรงผมมวยคู่ของหญิงสาวที่พบเห็นได้ง่ายในสมัยโบราณ เธอมองอย่างตื่นตะลึงครู่หนึ่ง แล้วจึงมองเลยไปยังด้านหลังของเด็กสาว หือ เป็นห้องที่โอ่โถงแห่งหนึ่งเลยทีเดียว ห้องนี้ตกแต่งด้วยสีสันสะดุดตา ทั้งสี่ทิศ คือผู้คนซึ่งจะว่าไปแล้ว ก็แต่งกายด้วยคอสตูมที่เหมือนกัน เห็นได้ในละครจีนอย่างไรอย่างนั้น ตอนนี้ภาพทั้งหมดในหนังได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าซางหลินแล้ว บรรยากาศในตอนนี้จะไม่ให้คิดถึงฉากต่างๆ ในนิยายจำพวกย้อนเวลาทะลุมิติได้อย่างไร องค์หญิง องค์หญิงทรงฟื้นแล้ว ซางหลินยื่นมือข้างหนึ่งออกมาโบกตรงหน้า นี่มันเรื่องจริงเสียยิ่งกว่าจริง เด็กสาวชุดสีชมพูที่เพิ่งจะร้องห่มร้องไห้อย่างเอาเป็นเอาตาย จนไม่ทันสังเกตว่าเธอฟื้นขึ้นมา ตอนนี้ก็ได้แต่เบิกตากว้าง ด้วยน้ำตานองหน้า ขณะมองจ้องเธอตาไม่กระพริบ ท่าทางน่าขันนัก องค์หญิง ซางหลินไม่รู้จะตอบอีกฝ่ายว่าอย่างไร ขณะที่ลังเลอยู่นั้น พลันได้ยินน้ำเสียงแปลกๆ ดังแทรกขึ้นมา ตายจริง องค์หญิงเต๋อซินฟื้นแล้วสินะ สนมอย่างข้าบอกแล้ว คนที่เกือบจะถูกพิษก็คือข้า มิใช่เจ้าเสียหน่อย เหตุใดข้ายังปกติดี แต่องค์หญิงอย่างเจ้าถึงได้ล้มป่วย หรือว่าเมื่อครู่เจ้ากำลังแสดงละครอยู่กันแน่ ท่าน เด็กสาวชุดสีชมพูหันหน้ากลับไปมองอย่างกราดเกรี้ยว กุ้ยเฟย แม้ว่าเดิมทีองค์หญิงของหม่อมฉันจะเป็นชาวเยียน แต่ตอนนี้ก็มีศักดิ์เป็นถึงฮองเฮาที่ถูกต้องตามราชประเพณีของแคว้นเว่ย ท่านควรจะเปลี่ยนคำเรียกขานเสียใหม่ เบื้องล่างล่วงเกินเบื้องสูง ไม่กลัวคำครหาจากผู้คนหรือไร สตรีร่างอรชรที่ถูกเรียกว่ากุ้ยเฟย ส่งยิ้มเหยียดหยัน ฮองเฮาหรือ ตอนนี้ยังจะเป็นฮองเฮาอะไรอีก หากฝ่าบาททรงทราบว่านางก่อเรื่องอะไรไว้ ทุกอย่างก็ไม่แน่ไม่นอนแล้ว พระสนมอย่างข้าเห็นนางแต่งออกมาอยู่ไกลบ้าน โดดเดี่ยวเดียวดาย ด้วยความเมตตา เลยอยากมาเยี่ยมเยียนฉันมิตร องค์หญิงของเจ้าไม่รู้จักรับน้ำใจก็ช่างเถิด แต่นี่ยังกล้าวางยาพิษ หมายจะเอาชีวิตข้า ถ้าแมวของข้าไม่กินเข้าไปเสียก่อน ป่านนี้ที่ต้องตายก็คงเป็นข้า ซางหลินมองตามสายตาของอีกฝ่าย เห็นแมวตัวหนึ่งนอนตายอยู่ในอ้อมกอดของนางกำนัน ภาพนั้นทำให้หัวใจของคนรักสัตว์อย่างซางหลินถูกขมวดรัดเป็นปมใหญ่ ยังไม่ทันร้องห่มร้องไห้สงสารแมว ก็เห็นดวงตาหงของพระสนมหัววูบไหว ขณะเอ่ยวาจารุกไล่ต่อไปไม่หยุด สตรีที่มีใจคิดคด ดังอสรพิษ คู่ควรกับตำแหน่งฮองเฮาอย่างนั้นหรือ ได้ยินถ้อยคำของนาง ซางหลินพลันถอนหายใจเบาๆ เหตุการณ์แบบนี้ช่างคุ้นตา เหมือนฉากตบตีในวังหลัง ของหนังชิงรักหักสวาท ลอบวางยาพิษกันไปมาอะไรทำนองนั้น กุ้ยเฟย หยุดใส่ความผู้อื่นเสียที เด็กสาวในชุดสีชมพูยังคงโกรธเกรี้ยว ขนมพวกนั้นเป็นฝีมือของนางกำนัน ไม่เกี่ยวอะไรกับองค์หญิงของหม่อมฉัน พระสนมหัวส่งยิ้มเยือกเย็น เรื่องที่เกิดขึ้นภายในตำหนักของนาง ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับนาง แล้วจะเป็นผู้ใด ข้าจะไปกราบทูลฝ่าบาท ให้ทรงชำระความ กราบทูลฝ่าบาท พอสี่คำนี้หลุดออกมา เด็กสาวในชุดสีชมพูผู้นั้น ก็สั่นเทิ้มไปทั้งร่างอย่างเห็นได้ชัด แสดงถึงความกังวลใจยิ่ง พระสนมหัวเห็นเช่นนั้นก็ได้ใจ คิดจะเอ่ยวาจากดดันต่อไป ในจังหวะนั้นมีนางกำนันผู้หนึ่ง วิ่งเข้ามาด้วยท่าทางร้อนรน หลังจากกระซิบกระซาบข้างหูนางอยู่สองสามประโยค พระสนมหัวถึงกับหน้าถอดสี พลันกล่าวทิ้งท้ายด้วยถ้อยคำอันเกรี้ยวกราดดุดัน ส่งคนเฝ้าตำหนักเจียวฝางไว้ให้ดี จบคำก็รีบร้อนจากไป พวกนางจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งผู้คนที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะไว้เบื้องหลัง ยังมีซางหลินที่ยังงุนงงและสับสน เด็กสาวในชุดสีชมพูพลันขยับมาอยู่ตรงหน้า แล้วเอ่ยอย่างร้อนใจ องค์หญิงไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพคะ คนแดนใต้พวกนั้นช่างชั่วช้าไร้เหตุผล องค์หญิงทรงล้มป่วยขนาดนี้ นางยังกล้ามาหาเรื่องถึงที่ ช่าง ซางหลินส่งเสียงตอบรับอย่างงุนงง รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย สงสัยยังเบลอๆอยู่ ที่นี่ ที่พักของฉันหรอ เด็กสาวในชุดสีชมพู อึ้งงันเล็กน้อย แต่ก็ยังพยักหน้ารับ ฉัน ข้า เป็นองค์หญิงของแคว้นเยียนหรือ เด็กสาวในชุดสีชมพู พยักหน้าอีกครั้ง แล้วยังเป็นฮองเฮาแคว้นเว่ยอีกด้วย ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้ เดิมทีเด็กสาวในชุดสีชมพู คิดว่าท่าทางขององค์หญิงยังไม่เป็นปกตินัก พอได้ฟังถ้อยคำเหล่านั้น ดวงตาพลันแดงก่ำ องค์หญิง หม่อมฉันรู้ดีว่าทรงลำบากใจ แม้ฮ่องเต้แคว้นเว่ยจะทรงแต่งองค์หญิงมาเป็นฮองเฮา แต่ความจริงแล้วกลับไม่เป็นเช่นนั้น พวกเรามาถึงจิ้นหยางนานหลายวันแล้ว แต่องค์หญิงกลับถูกทอดทิ้งไว้ในตำหนักเจียวฝางแห่งนี้ อย่างไร้น้ำใจ หม่อมฉัน หม่อมฉัน ซางหลินจ้องมองอีกฝ่ายเงียบๆ ในใจคล้ายถูกเมฆหมอกดำทะมึน แห่งลางร้ายขี้คุม รู้สึกเหมือนไต้ฝุ่นความรุนแรงระดับ8กำลังจะพัดขึ้นฝั่งอย่างไรอย่างนั้น ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ในที่สุด ซางหลินก็เข้าใจถึงตำแหน่งแห่งที่ของตน ร่างที่เธออาศัยอยู่นี้ มีนามว่าเฮ่อหลานซี เป็นองค์หญิงของแคว้นเยียน ซึ่งเป็นแคว้นหนึ่งทางตอนเหนือ องค์หญิงเจ้าของร่าง มีสมญาว่าเต๋อซิน เพิ่งรับราชโองการจากฮ่องเต้ ให้อภิเษกสมรสมายังแคว้นเว่ย ดินแดนทางตอนใต้ที่ไกลนับพันลี้ น่าเสียดายที่ฮ่องเต้แคว้นเว่ยกับชิงชังแคว้นเยียน แม้จะแต่งองค์หญิงต่างแคว้น มาเป็นฮองเฮาตามราชประเพณี แต่หลังจากขุนนางที่มาส่งตัวเหล่านั้นจากไป ก็ทรงทอดทิ้งนางไว้ในตำหนักเจียวฝาง อย่างไม่ใยดี องค์หญิงเต๋อซิน เพิ่งมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ย่อมไม่คุ้นเคยกับสภาพดินฟ้าอากาศ ซ้ำยังได้รับการปฏิบัติจากพระสวามีเช่นนี้ จึงล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน วันนี้อาการเพิ่งจะดีขึ้น กลับถูกพระสนมฮั่วจื่อเหรา ผู้เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ ตามมาหาเรื่องถึงที่ บอกว่าอยากร่วมดื่มน้ำชากับฮองเฮา หลังจากนั้นก็แสดงละครที่ทุกคนคาดการได้ คือใส่ยาพิษลงในขนม เล่นบทผู้ถูกกระทำ ให้องค์หญิงรับเคราะห์ว่าเป็นฝ่ายปองร้าย หมายจะเอาชีวิตนาง องค์หญิงเต๋อซินที่ได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง จึงถูกความโกรธแค้นกัดกินหัวใจ ไม่ทันได้อยู่อย่างสงบ วิญญาณก็หลุดลอยไป พบกับยมบาลเสียแล้ว ดวงจิตอันแข็งกล้าของซางหลิน จึงเข้ามาแทนที่ สถิตอยู่ในร่างนี้โดยสมบูรณ์ ส่วนเด็กสาวในชุดสีชมพู ที่ร้องไห้แทบขาดใจ ตอนนางยังไม่ได้สติ และกำลังช่วยวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ ให้ฟังตอนนี้ มีนามว่ารู่ฮั่ว หรือก็คือสาวใช้คนสนิท ที่ติดตามองค์หญิงเต๋อซิน มาจากแคว้นเยียน เป็นผู้รู้ใจ แบบที่นางเอกในละคร มักจะมีอยู่ข้างกายสักคนสองคน หลังจากวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลเช่นนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซางหลินก็นั่งลงบนแท่นประทับ มองสองมืออวบอิ่มนวลเนียนของตน อย่างไม่คุ้นเคย รู้สึกเหมือนร่างนี้ช่างไร้เรี่ยวแรง ในที่สุดก็มั่นใจว่า เธอทะลุมิติซะแล้ว ไม่เพียงทะลุมิติ ยังสวมบทบาทเป็นองค์หญิง ที่อภิเษกสมรสมายังแดนไกล ผู้มีชีวิตรันทด หดหู่ น่าสังเวช ให้มันได้อย่างนี้สิ ตั้งแต่โบราณมาจนถึงตอนนี้ มีองค์หญิงกี่คนที่แต่งงานข้ามประเทศ แล้วพบจุดจบดีๆบ้าง ทำไมสวรรค์ถึงประทานชีวิตที่ยิ่งกว่าคำว่าท้าทาย แบบนี้ให้กับเธอ หญิงสาวลูบหน้าผากอย่างขมขื่น คิดถึงภาพสุดท้ายก่อนทะลุมิติขึ้นมา ในใจพลันบังเกิดความเครียดแค้น เกาเสี่ยวซือนัก จะว่าไปแล้วก็ต้องโทษตัวเอง ถ้าเธอไม่ไปชำระแค้นแทนเพื่อน ก็คงไม่ต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้ เพื่อนรักตัวดีก็มีส่วนในการยื่นมือผลักไส นี่มันฆ่าคนกันเองชัดๆ รู่หัวเห็นผู้เป็นนายมีสีหน้าเปลี่ยนแปลงไป จึงเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง องค์หญิง สบายดีหรือเปล่าเพคะ ซางหลินตะลึงงัน พลันได้สติขึ้นมา หญิงสาวขี้ยิ้มที่ส่งไปไม่ถึงดวงตาพลางตอบ ดีมาก รู่หัวพยักหน้ารับ เช่นนั้นก็ดีแล้ว วันนี้เห็นได้ชัดว่าพระสนมพั่ววางแผนเล่นงานองค์หญิง คิดจะใส่ร้ายป้ายสี แต่ไม่รู้ว่ามีเรื่องสำคัญประการใด ไม่ทันได้โยนความผิด มัดตัวองค์หญิง ก็รีบจากไปเสียก่อน แต่หม่อมฉันคิดว่า อีกไม่กี่วัน นางต้องย้อนกลับมาแน่เพคะ ซางหลินครุ่นคิดครู่หนึ่ง ฮ่องเต้เว่ย หลงไหลพระสนมฮั่วผู้นี้มากอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าต้องทรงลุ่มรักกุ้ยเฟยนัก แม้แต่ตราประทับหงส์ก็ยังตกอยู่ในมือของนาง หลายวันก่อนหม่อมฉันได้ยินว่า เหตุที่ฮ่องเต้เว่ยทรงปฏิบัติต่อองค์หญิงอย่างเย็นชาเช่นนี้ ก็เพราะถูกกุ้ยเฟยชักนำ นางทนไม่ได้ที่เห็นองค์หญิงเพิ่งก้าวเข้าวังก็ขึ้นเป็นฮองเฮา จึงหาสารพัดวิธีมาข่มเหง ในที่สุด ซางหลินก็กระจ่างชัดถึงโครงเรื่อง ความกระวนกระวายใจพลันหายวาบ แทนที่ด้วยความรู้สึกอีกประการที่แตกต่างกันออกไป หรือว่าเธอทำอะไรผิด อนาคตที่สวรรค์ประทานให้ ถึงไม่เป็นอย่างที่คิด แม้ว่าซางหลินจะหยาบกระด้างในหลายๆเรื่อง แต่ก็มีหัวใจสีชมพูของหญิงสาวอยู่ดวงหนึ่ง ในโลกปัจจุบัน เธอชื่นชอบการอ่านนิยายออนไลน์ 2 ปีมานี้ โครงเรื่องที่หญิงสาวคนหนึ่งทะลุมิติมา แล้วอุทิศกายเข้าร่วมมือกับแผนการร้ายในวังหลวง กำลังได้รับความนิยม นางเอกใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดของตน ต่อสู้ในดินแดนแสนอันตราย ที่เต็มไปด้วยเลือด ส่วนสาระสำคัญของนิยาย ก็จะจำแนกตามระดับคุณธรรมน้ำมิตรของผู้เขียน อาทิ ผ่อนคลายเบาสมอง รักใคร่หวานชื่น เศร้าซึ้งผิดหวัง โศกนาฏกรรมมืดมน หลากหลายรูปแบบ สุดแท้แต่ผู้อ่านจะเลือกเฟ้น หมายความว่าตอนนี้เธอได้กลายมาเป็นนางเอกนิยายทะลุมิติซะแล้ว หรือว่าโชคชะตากำหนดให้เธอต้องฟาดฟัน เพื่อออกไปจากตำหนักเย็น เล่นงานสนมคนโปรดจนตาย กุมหัวใจฮ่องเต้ไว้ในกำมือ สุดท้ายคือมีอำนาจเหนือใต้หล้า ถ้าคิดใฝ่สูงสักหน่อย ก็จะได้กลายเป็นจักรพรรดินีกับเขาอีกคน อือหือ น่าสนุกไม่เบา ศึกรักจอมราชัน แสดงกันยังไงนะ แล้วเรื่องนางพญาวังหลังล่ะ เขาแดกดันกันประมาณไหน บรรดานักปฏิวัติรุ่นแรกทั้งหลาย ได้สั่งสอนอะไรพวกเราไว้บ้าง ปอกเล็บทองคำแห่งอำนาจของนางเอกเหล่านั้น ล้วนแต่ไร้ค่าใช่ไหม หนึ่งชาติ ยาวนานเกินไป แค่จดจ่อกับเรื่องตรงหน้าก็พอ ก่อนอื่น ปอกเล็บทองคำแบบในละครพวกนั้นอยู่ที่ไหน โกหกหลอกลวง หลอกลวงกันชัดๆ ทั้งวันเธอได้แต่นั่งครุ่นคิด เห็นทีพระสนมฮั่วคนนั้น น่าจะเป็นใหญ่เหนือตำหนักในอย่างแท้จริง ก็ดูสิ เจ้าของร่างที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้ มีฐานะเป็นถึงฮองเฮา แต่พอนางสั่งให้ขัง ก็ถูกจับขังเอาเสียดื้อๆ จิตวิญญาณอันแรงกล้าที่ทะลุมิติมาของซางหลิน กำลังคิดหาหนทางช่วยเหลือตัวเอง ก่อนจะถูกพระสนมฮั่วเล่นงาน แต่เรือนร่างไร้ค่าของเฮ่อหลานซีกลับเป็นตัวถ่วง องค์หญิงคนนี้ช่างอ่อนแอเหลือเกิน อาจเป็นเพราะล้มป่วยมานาน เดิมทีเธอคิดจะยืนต่อไปอีกสักหน่อย แต่สองขากลับไม่มีกำลัง ซางหลินจึงตัดสินใจเก็บแรงไว้กินข้าวกินปลาต่ออีก2 วัน อาการเจ็บไข้จึงค่อยทุเลาลงบ้าง และแล้ววันเวลาก็ล่วงเลยไป ซางหลินไม่เชื่อว่าพระสนมฮั่วจะสามารถอาศัยกับดักที่เต็มไปด้วยช่องโหว่นับร้อยนี้ มาเอาชีวิตเธอได้ ก็แค่แผนการร้ายในวังหลวง คิดว่าซือเจ๊ไม่เคยดูซีรีส์หรือไง ขณะนั้นด้านนอกมีเสียงขันทีป่าวร้องว่า
ฝ่าบาทเสด็จ กุ้ยเฟยเสด็จ
ซางหลินถูกขังอยู่ในตำหนักเจียวฝาง ย่างเข้าสู่วันที่4แล้ว ยามนี้ซางหลินกำลังส่องกระจก โดยมีรู่หัวหวีผมให้ ไม่รู้ว่านี่คือชะตาลิขิตหรือไม่ ใบหน้าของเฮ่อหลานซีถึงได้มีความละม้ายคล้ายคลึงกับรูปโฉมเดิมของนางถึง6ส่วน แต่ซางหลินต้องยอมรับว่าเฮ่อหลานซีสวยกว่าเธอมากนัก นั่นเป็นเรื่องจริง ได้ยินเสียงดังแว่วมา รู่หัวก็หวีผมด้วยมือที่สั่นระริก จนหนังศีรษะของซางหลินระบมไปหมด หญิงสาวพยายามสูดหายใจเข้าปอดลึกยาว แล้วเอ่ยขึ้นซ้ำๆ อย่างไม่รีบร้อนว่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ รู่หัวรีบคุกเข่าขอโทษ ซางหลินเห็นเช่นนั้น ก็ประคองให้นางลุกขึ้น ก่อนจะหันไปมองทางประตูใหญ่หน้าตำหนัก พลางพึมพำเสียงเบา มาแล้วสินะ ไม่เพียงแค่ฮั่วจื่อเหรา แม้แต่ฮ่องเต้ก็เสด็จมาเช่นกัน อันที่จริงเมื่อลองใคร่ครวญดูแล้ว ก็รู้สึกว่าฮ่องเต้พระองค์นี้ เคยช่วยเหลือเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง ในวันแรกที่ซางหลินทะลุมิติมานั้น พระสนมฮั่วจื่อเหรารีบร้อนจากไป ก็เพราะได้ยินว่าฮ่องเต้ทรงหน้ามืด หมดสติอยู่ในอุทยานอย่างฉับพลัน โชคดีที่เขาเป็นลมได้ถูกจังหวะ ไม่อย่างนั้น เธอที่สติสัมปชัญญะยังไม่ครบถ้วน คงไม่ทันระวังตัว กระทั่งถูกฮั่วจื่อเหราเล่นงานจนตายคามือ เสียตั้งแต่ตอนนั้น ไม่มีโอกาสรอดมาจนถึงวันนี้ ข่มความประหม่าในใจลงได้ ซางหลินก็พานางกำนัลก้าวเท้าออกไปหน้าตำหนัก เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเดินเคียงกันเข้ามา ระยะห่างจากจุดนี้ยังไกลเกินไป ทำให้มองเห็นอวัยวะทั้งห้าบนใบหน้าพวกเขาไม่ชัดเจน ซางหลินอดรนทนไม่ไหว ได้แต่ขมวดคิ้ว พลางคิดว่าฮั่วจื่อเหราคนนี้ช่างเป็นที่โปรดปรานจริงๆ กับฮ่องเต้ยังไม่ต้องเดินตามหลังหนึ่งก้าวตามประเพณี สถานการณ์ไม่สู้ดีซะแล้ว ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ